สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ตอนนี้เราถึงบ้านทางแดงนะคะตำบลฝั่งแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนาะ หรือว่าบ้านของแม่เปานะคะ น้องปัด ปาด ปืดนะ รวมกันแล้วก็เป็นปืดอาดลาดพี่น้อง อันนี้เรากำลังเข้าไปในซอยนะ ผ่านได้ไหมอ๋อได้นะคะ หืม ลุงนี่บอกไปไป ถึงแล้วนะคะ ก็ทำลูกระนาดด้วยนะ สายไฟข้างบนนะ ทำสายไฟยานเนาะแถวนี้เนาะ
อืม
ปิกๆนะ
อายุรุ่นไหม
ลูกแล้วไปเลย ไปโค้งไปทางโน้นไปจอดรถทางซ้ายมือนะแล้วก็ค่อยยกลง
อืม
ดีกได้ไหมนะ
จอดหน้าบ้านนี่ก็ได้
จอดนี่แหละ อ่ะซุบรถเข้าไปเลย ตรงหน้ารถหน้าบ้านเขา
ดูสายไฟก่อนจะเพิ่งชุกซิกไหล
เอาไม่เห็นเนาะ
อืม
อ่ะเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาของเราลงเนาะ
บ้าน อยู่ในน้ำต้องเชื่อใจเลย
บ่ได้หมู่มาพุ่นละ เอาเพิ่นกำลังทุบหนัง
โอ้กินหนังพี่น้อง
เพื่อที่จะออมขี้เหล็ก พอมาต่อยกินไม่ได้
อ่า
เออ <laughs> หมาเห่า
งูงูไทโซ่นะฮะอันนี้คืองูไทโซ่นะ
งูพี่ไดโซ่ <laughs> งูหมายถึงผู้สาว
<laughs> อ่า
อืม
ขึ้นฮอดบ้านไฮโซอยู่บ่
บอแล้วเนาะเฮาเป็นผู้หญิงเนาะเฮามี
อืม
บ่ขึ้นฮอดบ่
เว้าขึ้นฮอดได้เนาะเพื่อเขาเว้าก่อนเนาะ
<laughs>
ขึ้นฮอดโลด
ต้องให้เขาพูดก่อนได้เราเป็นคนพูดก่อนไม่ได้นะ
ว่าแกงอิหยังแกงขี้เหล็กบ่
ไป ส่องหมอตัว
อืม
ต้องหมอก็มีอ่ะ
เห็นบ่หมอเพิ่นระดำแท้เพิ่นใส่งานหลายตัว
ป้าหมอเจ้าดำเนาะ อ๋อ
โอ้ออมขี้เหล็ก
พี่น้อง
เอฟซี
ป้าหมอหมอบ่ขาจักเทือนี่เนาะ
ใส่งาน เออ
หมอบ่ล่าง
เอา เขาเอิ้นอีหยังก็
หม้อใช้งานบ่อย
หมอใช้งานบ่อยเนาะ
พี่น้อง
แม่นบ่
แมน
นี่นะครับ
หม้อหนึ่งเพิ่นก็ดำดำ
เขาเรียกว่าอยู่ไออยู่จน
หม้อหนึ่งเขาคู่มือครับเอฟ ซี
ก้นหม้อดำน่ะนะ
อืม
เอาลืมทักทายแม่เป่าคุณน่ะ
เออ
เอาแม่เปาสวัสดีครับ
เออแม่เป่ากันย่างน้ำก้นเฮามาเฮากับการแต่
โอ้เป็น
โอ
แซว
ยางน้ำกลน้มาเนาะ
การแต่
งู
โอ้ยแซวโลด
จ้อแต่ตะงูตัวนี้เนาะ
อืม
ผู้สาวเพิ่นน่ะ
แซวแต่งูนะพี่น้อง
เออ เซลงูบ่าวไทโซ
ก็เลยไม่ได้ทักแม่เป๋า
อืม
ย่านฝนตกเมื่อคืนนี่เอาผ้าเต็นไปกางเอา
ฮะ
เด้อ
ผ้ายางไปกาง
กลางที่ไหน
เอาไปปกอันนั้นเด้
โอ้
บ่
ปิดไปปิด
ประตูนะบ่
โอปกประตู
อืม
ทั้งแม่เลยแม่ว่าเอิญไปแม่ไปปกฝนกี่ตกตื่นมายามมื้อเช้าบ่มีผักฝน
คอยเอา
เอาสังกะสีเต็งไว้อยู่ได้ล่ะ
ถ้าอยู่ที่เรามันไม่ได้ล่ะ
อืม
ว้า
กลมตุตุ
กลมตุๆเฉยๆ
ไม่ <laughs> นะก็
โอ้เธอหนังหลายเส้นแท้เนาะ
เอากระทางกระทีปก
เออ
ย่านฝนตกฮะมัน
ไปใส่หลายนะมันแซ่บเนาะ
คอยเอามาเปลี่ยนไหม ของเจ้าหลังใหญ่โพดคอยจะเอาหลังสำนีแล้วมาเปลี่ยน
อยู่ซ้ำนี่
อยู่สำนีก็พอเนาะ
อุ่นซ้ำนี่สามแม่ลูก
คอยคอยสิมาลื้อหลังนั่นนะ
สี่แม่ลูก
นะดีบอก
แม่ลูกสามแม่หนึ่งก็เป็นสี่
<laughs>
โอ้เป็น
เดียวนี่
เออ
สี่เนาะ
เนาะแม่เป่าเนาะ
โอ้ลืมลืม
อืม
นับไปถ้วน
มะพร้าว
เฮ็ดแล้วแล้วก็มาที่นี่
มะพร้าวเพิ่นคือดกแท้
อืม
เค็มนะครับ เอฟ ซี
แม่เป๋าออกมายื่นนี่กับปลูกโลด
กับข้าวเหนียวที่แม่
แมน
บ่ครับบ่
เอาดอกไม้มาปลูกเด้อแม่
<laughs>
เอาเพื่ออันนี้เพื่อกินนางเข้มผัดพิษกระเพาะ
เป๋าเด้อ เลาะบ้านหน้าบ้าน
ดอกไม้นะที่ปลูกตะไคร้
โอ้ย
เจ็บท้อง
ปลูกอิหยัง
จ้า
มันกินหนัง
อยากกินนะอยากกินหนังเค็มเนาะ
ต้นไม้ดอกไม้ด้วยเด้อมันยัง
กินไม่ได้หรอกเจ้านะ
รั้วยิ้มได้ปลูกผักปลูกอะไรจะได้กิน เวลาเราเข้าไปก็รั้ว
เออเขาแกเป็นแม่ห้างมหาเสน่ห์เลยแบบว่าแกหาฟืนเห็นไหมื
อ
ดังได้ทั้งปีเลยเด้อถ้าใครยังไม่มี
ม
แกไป
ลูกไม่มีเมียนะ
แกไปหาเป็น
ลูกก็ทันใช้งานนะนี่
อื
แกไป
ม
หรือพ่อจะเอาอีกบ่
หาเป็นกระสอบ
เนอะ
พ่อเอาอีกบ่
โอ้มาสร้างว่าแท้
เอามา
เอาแล้ว
เป็นกระสอบได้เราไปหาช่วง
<laughs>
เอาแล
ลูกสาว้แกไปโรงเรียน
ว
อืม
ลูกสาวไปโรงเรียนแล้วไปหาฟืนบ่ วันจันทร์เนาะค่ะไปซ่อนกุ้งเนาะ เนาะ
วันจันทร์กับมื้ออื่น
อืม
วันเดียวไอ้
นั่นแหละ
มื้ออื่นนี่แหล้วสิมาน่ะ
<laughs> หลงวันหลงวัน
มื้ออื่นนี่ล่ะ
มื้ออื่นก็แล้ววันจันทร์นั่น
มืออื่นเนาะหาสวิงเพื่อหนูในเด้อ
แม่น ไปสอนกุ้ง
ไปสอนทางไหนล่ะ
ต้องให้บ่าวไท
จะวิ่ง
เฮ้ยปิงสิบ่จับขาบ่สันพ่อ
โซ่ไป อืม
แม่แม่เป่าแม่เป่าหนูจะงอยโตดโปดอยู่แต่เทิงโพน
ก็ใส่
แม่เปาแม่เปา
เด้อ
เจ้าว่าอิหยังนี่
จะว่าอีหยังแม่เป่าอันนี้
เจ้าว่าข้อยสิมาเฮ็ดหยัง
แม่เป่าบ่กล้าเดา
<laughs>
ไม่กล้าเดาเลย
คืองามแท้ติ
งามบ่
จะเอาลังนั่นเมื่อจะเอาลังนี่มาให้
อืม มันใหญ่โพดหลังนั้นน่ะ
มันใหญ่โพด
มันบ่เหมาะ
เอาแม่เป่าเดาว่ามันเป็นอีหยังโค้งอีหยังอ่ะนี่
เป็นว่า มันเป็นอีหยัง
แม่นห้องน้ำ
แหม
เออแม่เป่าว่าห้องน้ำแม่เป่าว่า
แม่เปาว่าแม่นห้องน้ำอยู่บ่เรา
<laughs> นี่ นี่ก็ หาแต่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วก็มานี่ล่ะ ยกขึ้นรถมาเลย
คักอยู่บ่แม่เป่า
ครับวะ
หนูว่าสิเฮ็ดขายหลังละสี่พันแม่มีคนซื้ออยู่บ่แม่เป่าวะ
<laughs>
<laughs> เอาไปเฮ็ดบ้านอัน
เขาได้มีเงินเขาก็ซื้อแล้วเนาะแม่เปาเนาะ
เอาไปทำบ้านบ้านอะไรนะบ้าน
แม่
ถ้าก็
นกดาว
เปาก็
มีเงิน
อืม
น้อยเนาะ
มีเงิน
เขาซื้ออยู่
แม่น
ก็ได้ซื้อแล้วเนาะ
นี่ สาวอิหยังเกาะนี่
ฮะ
แม่ฟ้าใส
แม่น้องน้ำใส
แม่แม่น้องน้ำใสนี่
น้องน้ำใส
น้ำใสหรือฟ้าใส
เอาบ่เอาบ่เอาบ่
ฟ้าใส
ฟ้าใสบอก
เอ่อแม่น้องฟ้าใส ทุบเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ไปตั้งนี่
เดี๋ยวนี้แม่งวะ
ม้างเลยตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้แม่งเอาแต่นั่นไปเฮ็ด
เออ
ถ้าเฮ็ดให้ก็เอาได้เนาะ
ห้องครัว
บ่ได้ฮิเด้อ
<laughs>
บ่ได้หาบ่ได้เตะ
เอ้า เป็นจั่งใดของเหียบ่
บ่
บ่เหียเนาะ
โอ้ยผู้ใดสิมาเอาเดี๋ยวนี้
ไป สิมาลัก
อืม
ข้อยย้านอยู่ด
เนาะ
แม่เป่านั่งเป่าหมูอยู่หมดคืน
ิ
ที่ห่วงนะห่วงคือกลัว
เนาะ
อืม
ฝนตก
แสดงว่าเมื่อคืนเอาผ้าใบเอาอะไรมา มาปิดไว้เนาะ
มาปิดประตู
มาปิด
อ๋อ
ไปปิด
ทั้งแม่
ปิดประตู
กับยายบ่
ทั้งแม่ทั้งอีก ทั้งแม่ทั้งลูกสามคนนะมาหมดเลยทั้งตัวเล็ก
<laughs> ย้านฝนตกเนาะ
อยากฝนตก
ย่านฝนตกมันก็คือสิตกกะลีได้คืนนี่น่ะ
อืม
ถ้ามันย่านมันตกเนาะเวลามันดึกเนี่ยบ่กล้าไปได้หา
แม่น
อืม
ฟ้าห้องบึ้มบึ้มบ่กล้าไป
แม่น
แม่ว่าไปตะเวน
โอ้ยลมเนาะ ลมเนาะมื้อนี้เนาะ
มันแล่นเลยทางนี้
น้ำใส่ก้อนบ่แซ่น้ำใส่ก้อนบ่วันนี้
ลมเนาะมื้อนี้เนาะ
ลม
ต้มใส่อันนี้เลยบ่
แต่ก็ว่าพายุที่เริ่มเข้ามานี่แล้ววะ
อืม น่าจังว่าล่ะ
แต่บ่เห็นย่านเป็นเที่ยงคืน
อืม มักมะพร้าวผู้ใดนี่น่ะ
ผู้สาวดิ
มะพร้าวผู้สาวบ่
ลูกสาวตัว
โอ
ผู้สาวแม่เป่า
บ่าวได้โส้มากเลยบ่าวได้โสขึ้นแล้วแหล้วนี่
ย อยากกินเด้เนาะ
มันก็บ่สูงดอก
เออ
ปีนนี่ได้อยู่ดอกนี่
เป็นจั่งใดเจ้า
มันก็ขับ
เงียบ
สิได้ห้องน้ำใช้เด้บัดนี้แม่เปา
ดีใจแล้วเนาะแม่เปาเนาะ
ดีใจแล้วเนาะแม่เปาเนาะ
ดีใจแล้วเนาะติ
ค่ะ
เอออ้าเมื่อวานน่ะเข้าในเมืองลืมซื้อ
สายกลาง
สายยาง โอ้ยนะพี่น้อง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ นะ
โอ้ย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะพากันยกห้องน้ำลงไปวางไว้เนาะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ